มาแล้วครับขบวน สี่หนึ่งแปด นะครับ กำลังจะเข้าจอดสถานีเมืองพลตามเวลานะครับ แต่ตอนที่ ออกจากขอนแก่นนี่เขาปล่อยขบวน ห้าสามหก มาก่อนนะครับ ปล่อย ห้าสามหก มาก่อน แต่ตอนนี้ สี่หนึ่งแปด มาถึงก่อนนะครับ น่าจะถูก กักบ้านแฮดหรือเปล่านะครับ เพราะว่า ทางขึ้นนี่มีขบวน ห้าหนึ่งเจ็ด วิ่งมานะครับ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับอันนี้ คันหลังนี่ทำสีใหม่เอี่ยมเลยนะครับ
ท่านผู้โดยสารโปรดทราบที่นี่สถานีเมืองพลที่นี่สถานีเมืองพล ขอรับจากตัวรถโปรดมาดูสิ่งของและสัมภาระท่านที่นำติดตัวมานำลงให้ถ้วนและถูกต้องด้วยนะครับ ขบวนนี้เมื่อออกจากสถานีเมืองพลจะรับส่งผู้โดยสารที่สถานีหนองเสือเป็นสถานีต่อไปครับ
ผม ผมว่าขบวน ห้าสามหก น่าจะถูก กักที่บ้านแฮดแม่บ้านแฮดแก้วบ้านไผ่นะครับผมว่า เพราะว่าต้องให้ สี่หนึ่งแปด แซงมาก่อนนะครับ เพราะว่าปล่อยออกมานี่ ห่างกันไม่กี่นาทีนะครับ ปล่อยออกมา สิบแปด นะครับ ส่วนขบวน สี่หนึ่งแปด นี่ ถึงขอนแก่นประมาณบ่ายสามโมงครึ่งนะครับ สัญญาณยังไม่เขียวนะครับ ไม่เขียวนะครับ <laughs> พอขอรอต้องเบานะครับ เพราะว่าสัญญาณไฟยังไม่เซ็ตเขียว อ่า ตอนนี้ก็ยังไม่เขียวนะครับ <laughs> อ่า เขียวแล้วครับ <laughs>